ตัวแล้วพุ่งเข้าฉก กินบันดลกไปทีละตัว เจ้าลิงแสนชั่วปล่อยตัวเมาคลี อ่าต่อไปนี้ ตามนะคะ ข้าเป็นชื่องูใหญ่
ข้าเป็นชื่องูใหญ่
เจ็บใจเจ้าลิงทะลึ่ง
เจ็บใจเจ้าลิงทะลึ่ง
ร้องเจี๊ยกทำตาทะลึง
ร้องเจี๊ยกทำตาทะลึง
เสียงอึงขะนึงจนดังก้องไพร
เสียงอึงขะนึงจนดังก้องไพร
งูใหญ่แค้นใจสุดขีด
งูใหญ่แค้นใจสุดขีด
ดีดตัวแล้วพุ่งเข้าฉก
ดีดตัวแล้วพุ่งเข้าฉก
กินบันดลกไปทีละตัว
กินบันดาลกไปทีละตัว
จนลิงแสนชั่วปล่อยตัวเมาคลี
เจ้าลิงแสนชั่วปล่อยตัวเมาคลี
คราวนี้พร้อมกันนะคะข้าเป็น
เจองูใหญ่
เจ็บใจ